เล็กใจเย็นๆ
ใจเย็นเมียให้อภัยแล้ว
ให้อภัยแล้ว โอ้โห เป็นห่วงทีมงาน
อืม
สุดยอดคนกับแม่นเขานี่ล่ะ
เมียให้อภัยแล้วว่าต้องโดดนะนะ
แม่นบ่ป๋าจอ
เออ
สุดยอดคนกับแม่นเขานี่ล่ะเนาะ
ตีเหล็กสายัน
ตีเล็กสายัน เอฟ ซี ตั้งชื่อให้ใหม่ ตีเล็กสายันว่าสันตี เอฟ ซี
ตีเหล็กสายัน
ป๋าจอเขาเปลี่ยนอีหยังนะ
คือสเตอร์ เตอร์ไมโคร
สตือมันว่า
เขาเอิ้นหยังสัน
สเตอร์
สตือมันรูด
ตีเล็กยันสร้างห่อนตีเล็กอำนวยความสะดวกให้ หาห่มให้สร้าง แต่ว่าเฮาเฮ็ดห่มให้ลางเทื่อบ่อยากเฮ็ดให้เด้พี่น้องย้านขี้คร้านเห็นห่ม
อืม
คันฮ้อนแดดมันจั่งสู้แม่นบ่ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวหนีแม่นบ่
อืม
เอาออกคืนตี <laughs>
เขาคอตูคนเดียว
ตีเล็กอำนวยความสะดวกให้ช่าง สร้างก็มีแต่สร้างแต่งสร้างเฒ่าดอกพี่น้อง <laughs> เนี่ย บ่มีแห้งฮอดสิขันหรอได้บาดนี้ว่าสร้างเฒ่าอ่ะ
อืมแม่น
ตอกย้ำแท้
อย่าบอกนะอย่าลองดูนะ
เออ ช่างแต่งช่างแต่งช่วงนี้ก็
กับเขาบ่มีกินเลยนะ
คือว่าบ่มีกินเฮ็ดหยังกิน
มันบ่มีแนวเฮ็ดล่ะ
เนื้ออิหยังก็บ่มีติ
เบิดแล้ว
เดี๋ยวบอกให้เฒ่าแก่ซื้อมา หน้างานล่าสุดตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรนะคะ บรรยากาศหน้างานแดดร้อนซะเหลือเกิน ตีเล็กอำนวยความสะดวกให้ทีมงานนะคะ พ่อได้อยู่โฮมจักนิดจักหน่อยแดดมันร้อน พ่อได้สร้างมีโฮมอยู่ สร้างก็บ่ได้จ้างดอกพี่น้อง สร้างแต่ง สร้าง
ไม่แม่ไม่แม่ไม่ไม่ไม่
อันเขาเอิ้นสร้างหยังก็ สร้างอันสร้างหัวมันเถอะ <laughs> แต่ก็ดีได้เพิ่นมาเฮ็ดซอยเนาะ ทีมงานเราอยู่กันแบบครอบครัวนะคะพี่น้อง ตีเล็กใจเย็น ตีเล็กใจเย็น จงไว้ให้เจ้าของรถมันเฮ็ดแหน่ อย่าไปเฮ็ดให้มันหลาย มันสิบ่มีเวลาได้เล่นบางกะโพก อย่าไปเฮ็ดให้มัน มันสิได้มีเวลาเล่นบางกะโพก ระหว่างรอน้ำแห้งนะคะก็หาแนวเฮ็ด ช่วงนี้ยังไม่มีอะไรให้ทำ ตอนนี้เป็นช่วงเช็ครถเช็คความพร้อม
คนละหาร้อยมันจะบ่ร้อน เดี๋ยวบอกสามพันร้อยนี่เบ้ยหลอน
ร้อนอย่างเดียวเลยมัน มาเลยแล้ว
พ่อใหญ่ห่านี่ข่อยถ่ายคลิปอยู่
บ่
โอ้ย